เอาสีเหลืองลงนะครับวันนี้ อยู่อยู่กัด อืมปลาตัวนี้เอาเหยื่อผมไปกินสองตัวแล้วนะครับหางขาดไปสองตัวนะครับปลาตัวนี้ รอบนี้เอาสีเหลืองลงนะครับไม่รอดนะครับ นี่ ไปไหน ไปไหน เอาเหยื่อผมไปกินสองตัวแล้วนะ ปลาตัวนี้ รอบนี้เอาสีเหลืองลงนะครับไม่รอดนะครับ นี่นะครับนะนะ กัดสีเหลืองนะครับ มันเอาสีดำนะครับหางขาดไปสองตัวนะครับน่าจะคนละตัวนะ น่าจะคนละตัวนะครับ ไอตัวนั้นมันใหญ่กว่านี้นะครับตัวที่มันกระโดดนะครับ นี่เห็นไหม กัดอยู่นู่นนะครับ หนอนยางcallfish นะครับเดี๋ยวจะเปิดตะกร้าไว้ให้นะครับ ไปลุ้นกันต่อ